สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Slam Dunk นะครับ คลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิป gameplay ที่ผมเล่น จนขึ้นไพ่ตายนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ไพ่ตาย 5 แล้วนะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยผมกะว่าผมจะพัก ลง rank เนี่ย solo rank เนี่ยไปสักวันหนึ่งสองวันนะ เพราะผมรู้สึกว่า ซีซั่นนี้เนี่ยเป็นหนึ่งซีซั่นที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นค่อนข้างที่จะเร็วนะ ปกติผมจะขึ้นไพ่ตายไม่ได้เร็วขนาดนี้ ปกติผมจะไม่รีบไงผมก็จะไปเรื่อยๆแต่วันนี้ครั้งนี้ผมขึ้นเร็วนะแล้วรู้สึกว่า อย่างที่บอกว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันแหละว่าคนที่ solo rank เนี่ยมันก็จะเหนื่อยหน่อยๆเพราะว่ามาเจอทีมที่ไม่ค่อยรู้ใจกันนะมันก็จะแบบว่า แพ้เยอะหน่อยผมถ้าจากที่ดูประวัติของผมเนี่ยผมก็เล่นแบบว่าแพ้มาเยอะเหมือนกันแต่โชคดีที่ว่าใน stream เนี่ยมีคนดูมาช่วยแบกผมพอดีนะผมก็เลยขึ้นไพ่ตายได้ประมาณนี้ซึ่งผมกะว่าอีกสักวันหนึ่งสองวันเนี่ยผมก็จะมากลับมาลง rank แล้วล่ะ ส่วนใครที่อยากจะดู stream สดของผมเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ Twitch ของผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะ งั้นก็ขอให้สนุกกับการรับชมนะครับ เขาเป็น main เซนโดฮะ center เลือกก็ก่อนเลยก็ได้ ผมมี center อยู่ เดี๋ยวคิดก่อนว่าเอาตัวอะไรดี ลูกเขาว่า จุนไหม จุนดีกว่า จุน คู่กลางไม่ผ่าน อุ้ยโอ้โหกดไม่ทัน แต่น่าได้อยู่ อุ้ย โอเค ตานี้ผมขอนิ่งนิดนึง <laughs> ขอเงียบหน่อย สวยฟุกุตะ อุ้ย ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร อือหือ โอเค ไม่ได้เล่นจูนนานเหมือนกันเนาะ ไม่รู้หมับโดนหรือเปล่า สวย
もっと、もっと褒めてくれ。
เฮ้ยโอ้โหลง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
どんどん俺にボールを回せ。
สวยเก็บบอลสวยเฮ้ยสวย
面白い。
เดี๋ยวผมเป็นคนซ้อนไอ้ ลูกเขาว่าเอง อุ้ยล้มอีกแล้ว สวยฮะ น่าจะลงปะเฮ้ยไม่ลง ส่งเพื่อนส่ง สวย เฮ้ย
決めてやる。
โดดเร็วไปอะ สวยครับ โอเค เฮ้ยโอ้โห โอ้ขอโทษนะอันนี้ขอโทษเลย ขอโทษขอโทษจริงๆ โอ้โห โอ้โหโดนดัน
どんどん俺にボールを回せ。
สวย
もっと褒めてくれ。決めてやる。リバウンド桜木。さあ来い。
เอ้ยทำไมตานี้ผมเล่นอะไรของผมเนี่ย เล่นไม่ดีเลยว่ะ สวย
もっと、もっと褒めてくれ。
เพื่อนเรามี ulti
行くぞ。
อีกโซ
天才。
อุ้ย
容赦するなよ。
มันหมับไม่เป็นแล้วอ่ะ ไม่ได้เล่นนานหมับไม่เป็นเลย
もらった。
สวยครับ
勝負してやるよ。
โอเค
もっと褒めてくれ。
เพราะว่าน่าจะกอบอันติป่ะ ไม่กอบ เฮ้ยตกไม่ถึง สวย
交代は嫌だ。もっと褒めてくれ。俺の勝ちだ。
กันได้ฮะกันได้ สวย รีบาวสวยเลย
どんどん俺にボールを回せ。
นำแล้ว
10年早いわ。
ตื่นเต้น สวย สวยมากฮะลูกนี้บล็อกสวยเลย สวยมาก ทำแต้มไม่ได้ อุ้ย ตัวอย่างช้าวิ่งอย่างช้าเลย
どうだ、見たか。
สวย
面白い。
เน้นกัน3เลยก็ได้ครับ
10年早いわ。
อุ้ยสุดยอด
しつこい。
สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอด
交代は嫌だ。
เฮ้ย สวยครับ จีจี อุ้ยเดี๋ยวจะซากุเดี๋ยวผมเล่นซากุเองผมเล่นซากุเอง
俺は天才バスケットマン
อุ้ย
桜木花道。
เอาลูกข้อมาก่อนเลยฮะ
この勇姿を。
ลูกข้อมาก่อนเลย เอาผมขอลูกข้อว่าได้ปะเอ้ยยังไงก็ได้ฮะเลือกเลยเลือกเลย อยากเล่นไหนก็ได้ ทันปะ เอ้า อุ้ยกดไปแล้วไม่ทัน แรงจะขึ้นแล้วระบบส่งได้ห้อง <laughs> ใช่ฮะมันเหมือนเป็นดาวอาถรรพ์นะเนาะ center เรา นั่นไม่ได้ first pick ซะด้วยไงถ้า first pick ควรจะเล่น center ให้ อุ้ย ไม่ทันจริงๆ
決めてやる。
เนี่ย เอ้ยแต่ผมมีสแต็ก ลงปะสวย
なめんなよ。
โอเคหมับได้ ลง
なめんなよ。
เฮ้ยมาดีทรงดีทรงดี ทรงดีฮะ อุ้ย พวกมันเล่นมันกันยากจริงๆเนาะ เออมาดิครับ ตบจนหมดเวลา ตบจนหมดเวลา อุ้ย กอริ ขอสักลูกนึง ตบจนหมดเวลา ตัว rebound ตัวเก็บบอลนี่มันก็ อุ้ย เฮ้ยผมขอโทษอ่ะไม่รู้จะเล่นไงแล้วอ่ะ ควรเล่นไงดีอะท่าอะไรดี ชูธรรมดาไม่ลงอีกอ่ะ อาจจะต้องไม่ชูดว่ะ ตอนนี้ทางทฤษฎีคือรัวๆรีรัวๆ แต่ตามแรงคือแตก อึดอัดจัด เออ ขอโทษนะฮะ กดอีโมซะด้วยกอลีเรา <laughs> ดูก่อนแหละดูก่อนนี้เขา โดดอย่างเร็วเลย ดัง เออ เดี๋ยวผมช่วยซ้อน สกรีน เฮ้ยอุ้ย จงไม่ติดเฮ้ย เฮ้ย rebound ได้ ลงเถอะขอร้องสวยครับ ผมมี ulti ละ แต่ฝั่งเขาก็ทำแต้มลำบากเหมือนกันแหละ สวยเฮ้ยตบโหดจัด สุดยอดฮะสุดยอด ดูคือดูจากท่ากระโดดกอลีก็รู้แล้วอ่ะ อุ้ยอันนี้น่าตบอ่ะ ดักว่ะ ช่วงนี้ใครโซโล่แบบอย่างผมนี่คือแบบว่าบอกเลยว่าเหนื่อย
なめんなよ。
อุ้ยขอโทษครับ อุ้ยระยะบล็อกไกลมากอะ ไม่ให้ไม่ให้ no no no
任せてくれ。
เออ
俺に勝てない。
มากาสติกลี
見てやがれ。
ได้อยู่ เฮ้ยทรงดี สวย บล็อกไป6ลูก ขอชุดหน่อย ลง สวย
絶対勝つんだ。
อุ้ย อ้าว <laughs> แสงหน้าเฉย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ
絶対勝つんだ。
ดีนะฝั่งเขาดูตบไม่เป็นมาก
これはいける。任せてくれ。
ตบจนหมดเวลา
お前は俺に勝てない。
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย9บล็อกว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไม่ ทำอะไรของพี่เนี่ย ก็อันติไปเลยละกัน
まぐれがあるか。
ก่อนรีชูดนี่ตกใจเลย อ้าว
任せてくれ。
เฮ้ย เฮ้ย สุดจัด อ๋อ พักบ้าง พักบ้าง 10บล็อก สุดยอดนะ สุดยอด สุดยอด
助けれ助けれ。
ไม่โล่งนะ เฮ้ย กอลลี่ rebound ได้แล้ว ขออีกรอบ ขออีกรอบ เฮ้ย เอ้า อุ้ย รบกวน
決めてやる。
สวยฮะ โอ้ สุดยอด ดีนะเนี่ยชนะอยู่ อุ้ย เดี๋ยว ไม่ลงหรอก ลงว่ะ ในที่สุด เราก็ขึ้นนะ
助けれ助けれ。
ผมรู้สึกว่าซีซั่นนี้เป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่ผมรู้สึกว่าผมไต่ rank ค่อนข้างเร็วนะ
助け。
แต่ว่าพยายามไต่ขึ้นเร็วอะ โอเค <laughs> ยังเหนื่อย สุดยอดมากครับ สุดยอด สุดยอด ตกอย่างมัน ใช่ใช่ ตัวชูดเนี่ยไง เฮ้ย เราขึ้นแล้ว